ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาทุกสำนักนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ หลายๆสำนักมีสำนักของเซียนจังของเจ๊นางของปู่07ของพ่อพุ่ม แล้วก็ปู่578เนาะค่ะเนาะ ปู่578งวดที่แล้วเขา99งวดนี้ปู่ก็ให้มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แต่ว่าแอดเพิ่งมีเวลามาลงพร้อมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าจะลง เป็นคลิปไผคลิปมันก็ย่านบ่ทันเวลาก็เลยลงไปพร้อมกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลงไปพร้อมกันเลยของเจ๊นางก็เรื่องเทิงต่องวดเทิงโค้งสุดท้าย ลงต่องวดเลยให้ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเนาะค่ะเนาะหรือ มื้ออื่นแอดอาจจะมี ตัวเลขแนวทางสายด่วนให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อนึง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่ามีสำนักใดแน่ที่ ส่งมาแล้วมีสำนักใดที่ ท่านผู้ชมมักชอบนำเนาะค่ะเนาะดูไปด้วยกันเลยค่ะ สำนักแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นสำนักของปู่578ปู่578เมื่อคืนนี้เข้าไปที่99เม็ดเดียว เลขเบิ้ลเข้าไปที่99เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หลวงปู่ให้ ปู่578ให้มาที่5กับ6นะคะเล่าวันที่21กุมภาพันธ์2567ให้วิ่งรูดที่5กับ6ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี52 54 58 62 64 68 22 88 44นะคะ22 88 44เนี่ยอาจจะเขียนตัวเลขแนวทาง ว่าสำนักใด มีความ ตัวเลขซ้ำกันเนาะค่ะเนาะ ความน่าจะเป็น สำนักแรกคือของปู่578 52 54 58 62 22 88 44 ต่อไปสำนักที่สอง สำนักของเจ๊นางค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจ๊นางให้วิ่งรูดที่ 0 กับ 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 0 กับ 8 ตัวเลขแนวทางมี 03 04 05 97 83 84 85 98 นะคะ 98 ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะ ลาวพัฒนาของพ่อพรม พ่อพรมให้ที่ 57 59 51 53 79 71 73 13 19 39 61 81 โตที่วงกลมคือโตที่พ่อพรมเน้นนะคะ มี 57 79 71 73 19 39 เนาะค่ะเนาะ ต่อไปสำนักต่อไป สำนักของเจ๊นางโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักของเจ๊นางโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 5 วิ่งรูดที่ 9 กับ 5 ตัวเลขแนวทางที่ให้ไปคือ 39 49 59 30 40 50 38 48 58 นะคะ ตัวที่แอดจะเน้นให้คือ 59 49 แล้วก็ 58 เนาะค่ะเนาะ สามชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามชุด ต่อไป ตัวเลขแนวทางของเซียนจังท่านผู้ชมค่ะ เซียนจังงวดที่แล้ว งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ แต่ว่าแอดบ่ได้เอามาลง งวดนี้ให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 2 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี 31 34 35 37 21 24 25 27 นะคะ ชุด 3 ตัว 732 235 แล้วก็ 2233 นะคะ 2233 สำนักสุดท้ายคือสำนักของปู่ 07 ปู่ 07 งวดที่แล้วก็เข้า ปู่ 07 งวดที่แล้วเข้า 38 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ให้วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มามี 46 56 66 46 56 66 56 66 49 59 69 42 52 62 มีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มักชอบก็จัดเลยนะคะ มักชอบจัดเลยนะคะ บ่มักบ่ชอบก็ผ่าน บ่เป็นหยัง แต่ว่าปู่ 07 ช่วงนี้เข้าดี เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เบิ่งคักๆ ซะก่อน ก่อนสิผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแต่ละสำนักยังอยู่ของอาจารย์ FC ขอนแก่นยังบ่ทันได้ส่งมา ของอาจารย์สารคามลงในกลุ่ม เพิ่นจะลงในกลุ่มเลย ของอาจารย์ลุงหมาน ของลุงหมานก็ลงในกลุ่มเลย เพราะฉะนั้นไผสนใจที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นหุ้นทุกอย่างทั้งวัน บ่ว่าสิเป็นลาวยามมื้อเช้า ลาวเอ็ก นิเคอิ อุ้ย ทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุกอย่าง ท่านผู้ชมมักชอบมาเลือกมาจัดเอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตอนแลงฮานอย เทิงสี่ฮานอย แล้วก็ลาว แล้วก็จนฮอด 6 ทุ่มค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ ไผสนใจที่จะอยากมีรายได้ประจำวันเนาะค่ะเนาะ ก็ทักแอดมา เพราะว่าอยู่ในกลุ่มไลน์นี่ เขาเจ้าได้ทุกมื้อค่ะท่าน ได้ตลอด ได้ทั้งวัน ว่าจั่งซี้เลย มีอาจารย์ประจำอยู่ในห้องสองท่านนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ ถ้าเพิ่นมีตัวเด็ดๆ เพิ่นก็จะเอามาวางลง ถ้าบ่มีเด็ดก็แล้วไป ถ้ามีเด็ดๆ ถ้ามั่นใจเพิ่นก็มาวางลง แต่ว่าอาจารย์สองอาจารย์คือ เพิ่นจะมีโตเด็ดของเพิ่นตลอดทั้งวันนะคะ ตลอดทั้งวัน ส่วนมากจะเข้านำกัน จะมีบางหุ้น จะมีบางหวยผลัดกันเข้าจั่งซี้ก็มี เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนสนใจก็ทักแอดมาก็แล้วกันตามเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณที่แชร์ออกไป เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ